five minutes podcast brought to you by Lunio ที่นอนยางพาราภาษานวัตกรรม NASA Feel the float นอนสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท พร้อมของแถมมากมาย เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro และรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพียงกรอกโค้ด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Lunio ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาหนังสือเล่มหนึ่งมานะครับ หนังสือเล่มนี้นะฮะ My Short Note นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือของเอ่ออาจารย์นพดลนะฮะ อาจารย์นพดลออกหนังสือเยอะมาก รู้สึกก่อนหน้านี้แกเพิ่งออกเล่มหนึ่งอ่านจบแล้วแต่ว่าลืมชื่อไป แต่ว่า อาจารย์นพดลเป็นคนที่ขยันเขียนหนังสือมากนะครับ เล่มนี้เป็น short note ที่น่าสนใจมาก เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเหมือนกับว่าเวลาอาจารย์แกอ่านหนังสือใช่ไหมฮะ แล้วแกก็สรุปหนังสือมานะฮะ เป็นข้อๆนะครับถ้าใครฟังพอดแคสต์อาจารย์นพดลก็อาจจะ คุ้นๆกันอยู่ละ แต่อันเนี้ยแกย่อแบบสั้นเลยนะฮะ เราก็เลยได้แบบเนื้อๆสุดๆเลยนะครับ ผมอยากจะหยิบเล่มนึงมาที่อาจารย์สรุปแล้วผมผมชอบหนังสือเล่มนี้นะฮะ แล้วก็จำได้ว่าอ่านนานมากละนะฮะ แล้วก็เออลืมๆไปแล้ว แต่พอได้อ่านสรุปอีกทีนึงของอาจารย์ก็เลยเอออยากจะมาแบ่งแบ่งปันให้ทุกท่านนะครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าหนังสือจงคบค้ากับความร่ำรวย อ่านะครับ จงคบค้ากับความร่ำรวยนะครับ คุณจิมคิมเป็นคนเขียนนะฮะ มีอะไรบ้างนะครับ สามสิบห้า ข้อคิดของอาจารย์นพดลนะครับ หนึ่ง ให้เรามองว่าเงินคือบุคคล ถ้าเราหาเงินมาด้วยวิธีผิดกฎหมายก็เหมือนลักพาตัวคนมา ในที่สุดเงินนั้นก็จะเล่นงานเจ้าของและหนีจากเราไป เออ อันนี้ก็เห็นตัวอย่างเยอะนะฮะ กรณีแบบนี้นะครับ สอง ให้ลงทุนกับผู้บริหารที่เก่งกว่าตัวเรา ลองใช้สินค้าหรือบริการในกิจการที่เราไปลงทุนด้วยนะครับ อันนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าการไปลงทุนในธุรกิจต่างๆพวกนี้นะครับเหมือนกับที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยบอกไว้นะ บอกว่าเขาจะลงทุนเฉพาะกับสิ่งที่เขาเข้าใจเท่านั้นนะฮะ สาม รายได้ที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอจะดีกว่ารายได้ที่มาเป็นช่วงๆแบบไม่สม่ำเสมอนะครับ สี่ เงินมีแรงดึงดูด ถ้าเราสามารถสร้างเงินก้อนแรกได้นะฮะ เงินก้อนถัดไปก็จะสร้างง่ายขึ้นนะครับ ห้า ในจังหวะที่คนส่วนใหญ่รู้สึกว่าเสี่ยงมากที่สุดนะครับ กลับกลายเป็นจังหวะที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุด นะครับ อย่างเช่นถ้าหุ้นมันตกแบบตกมากๆมากๆแล้วแต่มันเป็นหุ้นที่ดีเนี่ยนะ แต่ราคามันลงเยอะมากแต่หุ้นพื้นฐานดีนะฮะ บางทีตอนนั้นแหละมันมันแทบจะลงไปต่อไม่ได้แล้วนะครับเอออย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะผมนานๆผมจะซื้อหุ้นเป็นตัวตัวทีหนึ่งแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมซื้อก็คือพวกหุ้นเทคอะนะฮะก่อนหน้าเนี่ยประมาณจะช่วงช่วงปลายปลายปีอะนะฮะตอนนี้บวกทุกตัว เพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยหุ้นบางตัวมันพื้นฐานดีมากอะนะมันแบบ หุ้นแบบ Apple อย่างเงี้ยนะฮะคือแบบเฮ้ยโหพื้นฐานมันดีอะแต่ตอนนั้นราคามันลงเยอะนะฮะ Microsoft อย่างเงี้ยนะฮะ ผมคิดว่ามันอนาคตไกลเพราะฉะนั้น พอเรามาดูปุ๊บเราเฮ้ยน่าซื้อนะครับแล้วมันก็ขึ้นจริงด้วยนะครับ ข้อหกครับให้เราใช้เงินคนอื่นนะครับเหมือนกับการใช้เงินของเราเองก็คือหมายถึงว่าถ้าเราใช้เงินบริษัทหรือเงินภาษีประชาชนเนี่ยให้ใช้เหมือนกับเงินของเราเองนะครับเจ็ดยิ่งเราหวังจะรวยเร็วเราจะยิ่งไม่รวยเร็วเพราะว่าจะโลภมากนะฮะเราก็จะขาดทุนจากไอ้ความโลภนี่แหละ แปด อย่าไปเชื่อการคาดเดาจากผู้เชี่ยวชาญมากนักในเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องการซื้อขายหุ้นนะฮะเพราะเรื่องพวกนี้มันคาดเดายากครับเก้าให้เกียรติคนอื่นเสมอ สิบ โชคที่เกิดขึ้นสม่ำเสมอย่อมมาจากความสามารถความล้มเหลวที่เกิดขึ้นสม่ำเสมอเนี่ยจะมาจากนิสัยนะครับสิบเอ็ด การที่คนบางคนสูญเสียเงินจำนวนมากเพราะเขาไม่มีเวลาให้กับเงินมากพอหรือไม่มีเวลาในการศึกษามากพอนั่นเอง สิบสอง การที่เราไม่ใส่ไข่ในตะกร้าใบเดียวคือกระจายการลงทุนแต่ก็ยังเสียเงินจำนวนมากก็เพราะว่าเราเอาตะกร้าทุกใบวางไว้บนหิ้งเดียวกันนะฮะพูดง่ายก็คือการลงทุนน่ะมันมี เรียกว่ามันมันมันมีความสัมพันธ์ไปทิศทางเดียวกันนะครับยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่าเราซื้อหุ้นหลายตัวนะฮะแต่เราซื้อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีหมดเลยสมมติอย่างเงี้ยนะตอนมันตกมันก็ตกหมดนะครับตอนมันขึ้นมันก็ขึ้นหมดแต่ว่าการใส่ไข่ในตะกร้าหลายใบเนี่ยนะฮะที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า correlation มันต้องมันต้องน้อยอ่ะหมายถึงว่าทองกับหุ้นอย่างเงี้ยนะฮะมันมักจะมี correlation น้อยอันนึงขึ้นอีกอันนึงจะลงอีกอันนึงอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับ สิบสามนะครับระหว่างลงทุนสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมากับการไปลงทุนกับ ธุรกิจอื่นที่สำเร็จอยู่แล้วเช่นการซื้อหุ้นของบริษัทนั้นเนี่ยอย่างหลังง่ายกว่าอย่างแรกนะครับสิบสี่เลือกลงทุนในบริษัทที่อยู่ในอันดับหนึ่งในตลาดหรืออย่างมากก็อย่าเกินอันดับสองนะครับ สิบห้าอย่าเอารายได้อนาคตมาใช้ในปัจจุบันอย่างเด็ดขาด สิบหกคนที่ได้กำไรจากหุ้นมีสามประเภทนะครับหนึ่งคิดว่าตัวเองเป็นผู้บริหารตั้งใจสร้างบริษัทไปด้วยกันสองลงทุนด้วยเงินเย็นสามเฝ้าคอยจนกว่าจะซื้อหุ้นได้ในราคาถูก สิบเจ็ดคนรวยคือคนที่หนึ่งมีบ้านของตัวเองโดยไม่ต้องผ่อนแล้วสองมีรายได้เกินค่าเฉลี่ยของคนในประเทศสามไม่เดือดร้อนถึงแม้ว่าไม่มีรายได้มาเพิ่มนี่คือนิยามของคำว่าคนที่รวยแล้วกันนะฮะ สิบแปดทรัพย์สินเท่ากับเงินลงทุนคูณอัตรากำไรคูณระยะเวลานะฮะมันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่เยอะหรือสองอย่างที่อะไรถ้ายิ่งเยอะทุกอย่างก็จะยิ่งดีนะครับ สิบเก้าถ้าเราอยากเพิ่มทรัพย์สินเราต้องมีความสามารถสี่ประการหนึ่งหาเงินสองเก็บเงินไม่ใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับสามรักษาเงินนะฮะ สี่ใช้เงินให้เป็น ยี่สิบอย่าลงทุนในธุรกิจ ที่เกี่ยวข้องกับสงครามปืนอาวุธบุหรี่เหล้าหรือยาเสพติดหรือธุรกิจสีเทาต่างๆนะครับยี่สิบเอ็ดการประกันภัยนะครับไม่ใช่การออมเงินแต่เป็นการป้องกันความเสี่ยงนะฮะเพราะฉะนั้นไม่เหมือนกันนะฮะการออมเงินการป้องกันความเสี่ยงเป็นคนละเรื่องกัน ยี่สิบสองเวลาไปไหนแล้วอยากซื้อของใหม่ๆให้คิดว่าของนั้นไม่นานก็จะกลายเป็นขยะในบ้านเรายี่สิบสามเวลาอ่านข่าววิเคราะห์เศรษฐกิจให้ระวังคนเขียน ว่ามีแรงจูงใจทางการเมืองหรือไม่นะฮะยี่สิบสี่กฎห้าข้อหากต้องการมีเงินหนึ่งร้อยล้านนะครับหนึ่งมีความตั้งใจอยากจะเก็บเงินให้ได้ร้อยล้านสองนะฮะเขียนประโยคการเก็บเงินให้ได้ร้อยล้านติดไว้บนโต๊ะนะครับสามเลิกใช้บัตรเครดิตสุรุ่ยสุร่ายสี่ทำบัญชีแยกประเภทห้าสร้างเงินสิบล้านให้ได้ก่อนนะครับ ยี่สิบห้า หนี้ที่ดีคือ หนึ่ง ไม่เอามาเพื่อการบริโภค สอง เรามีรายได้แน่นอนเพื่อจ่ายคืนหนี้ สาม สามารถนำเงินไปสร้างกำไรได้มากกว่าดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายนะครับยี่สิบหก เวทมนต์เจ็ดประการในการหาเงินนะครับ หนึ่ง ทิ้งนิสัยที่ทำให้เราเป็นคนไม่น่าคบ สอง อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือ สาม เสียสละเล็กๆน้อยๆเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ สี่ บันทึกการลงทุนและความคิดที่เกิดขึ้นนะครับ ห้า มีเป้าหมายระยะยาว หก อย่าคิดว่าเราต้องได้รับความรักจากทุกคน และ เจ็ด อย่าคิดว่าตัวเองมีเวลามากพอนะครับ ข้อ ยี่สิบเจ็ด พนักงานบริษัทจะรวยได้จาก สอง วิธีคือ หนึ่ง ทำงานอย่างจริงใจเหมือนเป็นกิจการของตัวเอง สอง เก็บเงินให้ได้มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้และนำไปลงทุนนะครับ ยี่สิบแปด เราสามารถเจรจาต่อรองกับธนาคารได้นะฮะ ยี่สิบเก้า นักบัญชีไม่จำเป็นต้องเป็นนักลงทุนที่ดีเสมอไป สามสิบ เกณฑ์การลงทุนที่ดีคือ หนึ่ง ถอยห่างจากงานที่หาเงินได้อย่างรวดเร็วเกินไป สอง อย่าลงทุนกับสิ่งที่ส่งผลเสียต่อชีวิต สาม ไม่ทำงานที่ไม่ลงทุน สี่ หาเงินซื้อเวลานะฮะ ห้า ไม่ไล่ตามซื้อ หก หากลงทุนในภาวะวิกฤตให้ซื้อหุ้นตามมูลค่าอย่าโลภ เจ็ด หุ้น ห้า ปี อสังหาริมทรัพย์ สิบ ปี แปด เลือกลงทุนในบริษัทอันดับที่ หนึ่ง หรือ สอง เท่านั้น สามสิบเอ็ด คนที่ทำธุรกิจจะต้องมีกลยุทธ์การถอนตัวหรือว่า exit strategy เตรียมไว้เสมอนะครับ โดยทำได้ สาม อย่างคือขายต่อ ไอ พี โอ หรือไม่ก็ขยายไปเรื่อยๆ โดยไม่เลิกนะครับ สามสิบสอง ถ้าอยากทำธุรกิจของตัวเองให้เริ่มทำงานในบริษัทขนาดเล็ก สามสิบสาม นักธุรกิจเป็นอาชีพที่ให้อิสรภาพกับเราได้อย่างแท้จริง สามสิบสี่ ใช้กฎ quarter นะฮะ คือให้ใช้เงิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ตัวเองนะครับ ข้อ สามสิบห้า นิสัย สี่ ประการในการสะสมเงิน นะฮะ หนึ่ง คือบิดขี้เกียจทันทีที่ตื่นนอน สอง ลุกเอ่อออกจากที่นอนจัดเตียงให้เรียบร้อย สาม ดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วและสี่นอนและตื่นในเวลาเดิม นี่คือผมคิดว่ามันเขาคงหมายถึง เอ่อการมีวินัยกับตัวเองที่ดีก็จะช่วยให้เราหาเงินได้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เป็นหนังสือเล่มนึงที่ก็บางอย่างก็จะดู extreme นิดนึงนะฮะบางอย่างก็ผมคิดว่าเป็นข้อคิดที่ดีนะครับในในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับขอบคุณอาจารย์นพดลด้วยนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ five minutes podcast presented by Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรม NASA Feel the float นอนสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วงพิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทพร้อมของแถมมากมายเมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro และรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเพียงกรอกโค้ด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Lunio ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น